ผมก็ไปจอดปุ๊บจิตบอกโอ้โหพี่โทรมาโอ้รถคันเบ้อเร่อเลยรถอะไรวะรถเทรลเลอร์อ้าวแล้วมันมีอะไรบ้างอ่ะบอกขึ้นไปดูเลยผมนั่งอยู่เฮ้ยขึ้นไปดูเลย ถ้าใช่บอกว่าโอเคเลยนะผมไอ้นี่โทรศัพท์ไปแล้วเขาเรียกอะไรนะสมัยก่อนนี่ประชุมสายผมประชุมสายไว้หมดแล้วผมก็คอยโทรศัพท์ไอ้จิตก็ดู
ครับ
ไหนแกพี่อยู่ไหนผมมันมีอะไรอะบนรถเนี่ยผมก็ถามไอ้เนี่ย
ครับ
เฮ้ยคุณขนอะไรมาวะบอกก็อาหารปลาไงยกดูสิมันเป็นอาหารปลาดุกเป็นถุงถุงถุงซ้อนมาเต็มเลยจิตก็ดึงดึงดึงออก เปิดข้างล่าง โอเคเฮียจ่ายเงินได้เลย ชุดวสีพุ่มกับห่วงแล้วก็สั่งลูกน้องบับให้จบเลย
รวบคาแมคโดนัลด์
จับเลยจับนู่นเสร็จจับนี่จับผู้ต้องหาเสร็จก็สอบมันเอาของไปใส่โกดังที่คลองหกไว้อีก6 ตันงานนั้นก็รวมกันก็ได้ทั้งหมดประมาณเกือบ7 ตันน่ะแก๊งพวกนี้ผมยังไม่หยุดผมยังขยายผลอีกนะสืบไปอีกสืบไปสืบมาจนกระทั่งไปทางลพบุรีอะไรม่วงค่อมเลยม่วงค่อมไปนิดเดียวไปได้ที่เก็บของ
ครับ
มันไปเพิ่งไปตั้งโอ้โหผมเข้าเร็วไป
ทำไมพี่บอกเข้าเร็วไปถ้าเข้าช้ากว่านี้ได้เยอะกว่านี้
ถ้าเข้าช้าของมัน พอเข้าไปเนี่ยเจอกล่องอะกล่องที่มันเตรียมที่จะแพ็คอะโอ้โหมันตั้งท่วมหัวเต็มไปหมดเลยเกือบครึ่งห้องอะ